เฌอเบ็ทพาเนี่ย
น้องหายอะมาเค
น้องหายไปไหน
ไม่รู้ลงจากรถมาแล้วก็บ่นง่วง หายไปไหนไม่รู้ว่าน้องอ่ะ
เออ น้องไปไหนอ่ะ
เนี่ยสั่งไก่มาให้กินเนี่ย เนี่ย
ของเรามาแล้วนะใช่ป่ะไปออมเล็ตไปดูดิไก่เรามาแล้วออมเล็ตมานี่แล้ว นี่ไก่เรามาแล้วนะคะ แต่น้องหายไปไหนก่อน
จะเป็นหายดิ
นั่งตรงนี้ไหมพ่อเอ็มนั่งตรงนี้ไหม
นั่งตรงไหนอ่ะ
เนี่ยบนเนี้ย
ไปตามหาน้องที่ห้องน้ำดิ
แต่หาน้องก่อนแต่น้องไปไหนก่อน อยู่ในซอกนี้หรือเปล่า
น้องเลยกดน้ำด้วย
อยู่ในถังขยะเนี่ยนะออมเล็ต
ก้มก้มก้มของจริงของจริงปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยน้องก่อนอย่าไปปลุกอย่าไปปลุก
ออมเล็ตอย่านะออมเล็ตนอนจริง นอนจริง นอนจริงนะคะ ทุกคนดูแม่อุ้มไม่ได้โกหกนะแม่อุ้มหาแทบตายไปไหนสงสัยน้องจะง่วงนะคะ ตื่นเช้าพ่อเอ็มรู้ไหมว่าเมื่อคืนเนี้ยน้องนอนที่น้องนอนดึก
เรานอนดึกเราตื่นเช้า
แต่ตื่นเช้า
ตื่นมาดูโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะกดน้ำไว้กินให้มันกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่จมูกเขาปล่อยเขาหลับไปก่อนโอเคไหมเราไปกดน้ำกัน
เออ ไปกดน้ำกันเขาพ่อเอ็มเขาเขานอนหลับจริงไหม
หลับเขาหลับตั้งแต่บนรถแล้วเขาบอกเขาบอก
เขาง่วงใช่ไหม
คือคือนั่งรถมาขับรถมาจากบ้านเมื่อกี้ประมาณ โลสองโลขับประมาณ
ห้านาทีนะ
ห้านาทีหลับไปสามรอบเพิ่งต้องคอยปลุกอะสุดท้ายพอเข้ามาสั่งหายไปไหนไม่รู้นะอยู่ตรงนั้นแหละ
แต่ไก่มาแล้วใช่ไหม
แต่เวลาถ้ามีกินก่อน
เขานอนจริงนะนี่โต๊ะของเราโต๊ะนี้นะคะน้องเฌอเบ็ทอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินก่อนปลุกเลยไหมให้เขา
กินก่อนกินก่อน
กินก่อนใช่ไหมนอนจริง ๆ นะทุกคนนี่นะนี่ดูปากนะน้ำลายน้ำลายไหลพ่อเอ็ม
ไหลจริงเหรอ
จริงดูดิใช่ไหมแป๊บนึงพ่อเอ็มแป๊บนึงเอาไปใกล้ๆไปใกล้ๆไม่ได้กินง่วงจริงหรือว่าปล่อยเขานอนแล้วค่อยไปกินที่บ้านเอาไงดีพ่อเอ็ม
ให้เขาหลับไปก่อนแล้วให้ออมเล็ตกินก่อนแล้วค่อยปลุกไหม
เออได้ได้
เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าเราทำคอนเทนต์นะ
ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะทุกคนหลับจริงน้ำลายไหลแล้วนะทุกคนพ่อเอ็มเห็นน้ำลายไหม
หลับจริง เห็นแล้วน่ากลัว
เนี่ยน้ำลายน้ำลายน้ำลายไหลเยิ้มจริงนะทุกคนดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็กินไปก่อนแล้วเดี๋ยวเหลือไว้ให้เขาแล้วปลุกเขามากินทีหลัง
ได้ได้เดี๋ยวฉีกไว้ให้เขา
เขาหลับจริงเดี๋ยวเขาไปกดซอสก่อน
เอาเลยรู้ไหมว่าน้องชอบกินอะไร ชอบกินน่องที่ลูกกินน่ะอ่ะ
ชอบน่อง
ลูกก็ชอบเหรอ
น่องมันจับง่ายไง
แล้วแต่เดี๋ยวไว้ให้น้องอะไรก็ได้อ้อมเล็ตกินปีกไหมล่ะลูก
ไม่.
อืมอิจฉาออมเล็ตจังเลย
ไหนมีน่องไหม
มีน้องอีกปะ
อืมเยอะ
ให้น้องให้น้องแบ่งคนละคนละชิ้นคนละส่วน
หัวใจหัวใจเอานะหัวใจ
พ่อเอ็มไม่มีน่องอ่ะแต่น้องชอบกินน่องนะ
เอ้า โอ้โห
นะ
เอาอะไรมาให้เยอะแยะวะเนี่ย
ให้น้องเหรอ เอาเหลือไว้ให้น้องหน่อย
เอามาอีกแล้วบอกไม่เอา
นี่นะน่องของเฌอเบ็ทนะ เวลากินนะพ่อเอ็ม จะไม่เหลือ จะไม่เหลือแม้แต่ซากเลยนะ
เอาเลยให้น้องเอาหนูกินสะโพกก็ได้อะสะโพกมันเยอะหรอ
เอาให้น้องแล้วกันเนาะ ปีกไหมลูกปีกไหม
สะโพก
ฉีกให้หน่อยให้หน่อย
เอออันนี้หนังของโปรดออมเล็ต
อืม
อืม
น้ำจิ้มมาพ่อเอ็ม
โอ้เรียกเช
โอ้มีน้ำมันด้วย
เรียกเชยๆเลยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไรซอส
ซอส
ซอสนะ
ขอแจมนิดนึงของแม่เอก็จะต้องกินวิงแซบเพราะว่ามันเผ็ดแม่กินคนเดียว
มันเค็ม มันค่อนข้างเค็มนะ
โอ้ดิ
หลับจริงหลับจริง ทุกคนเราอูไม่ได้โกหกนะ ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรทั้งสิ้นง่วง
ตอนแรก
ตอนแรกตอนแรกแบบไม่รู้นะ
นึกว่าหาย
ตอนแรกแบบไม่รู้จริงๆ พอเดินไปตรงนี้ เพราะว่าน้องบอกว่านั่งตรงนี้เอาไปแกนั่งนู้นใช่ไหม
อ่า
ใช่
น้องบอกว่านั่งตรงนี้
แล้วน้องก็หายไป น้องก็หาย
เราก็หายไปแล้วพอเดินมาตรงนี้ เฮ้ยเจอเลยนอนหลับซอกซอกอยู่คอกคอกคอก
ทำไม
ปล่อยเขา
คอก
ง่วงขนาดนั้นอ่ะ
ก็ตื่นเช้าพ่อเอ็มรู้ไหมว่ามัน
ปากปากปาก
น้ำลายน้ำลายอ่ะน้ำลายไหลอ่ะเขาตื่นตั้งแต่พ่อเอ็มน่าจะหกโมงอ่ะ
งั้นเดี๋ยว เอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเรียกเขามาปลุกเดี๋ยวเจอกันอีกทีเนาะเดี๋ยวเราเรียกอีกทีแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอมาปลุกตอนตื่นกันดูว่าเขาจะงงหรือเปล่านะว่า
จ้า
ตื่นมาแล้วเดี๋ยวเราเอาไก่ไปซ่อนแล้วเหลือแต่กระดูกเอาไหมเอาไหม
แล้วเขาจะร้องไห้ไหม
เดี๋ยวตื่นมานะนี่นะตอนนี้เขาหลับอยู่นะนี่เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งให้เราดูอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ นี่
อันนี้เขาไม่ได้ขยับอะไรเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเอ็มจะเอาไก่ไปซ่อนให้เหลือไว้แต่กระดูก แล้วตื่นมาให้เขาเจอกระดูกแล้วเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันรับประกันหาขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนเลย
ร้องไห้แน่นอน ค่ะนี่นะคะ ไก่ที่เราเหลือไว้ให้น้องเฌอเบ็ทสองชิ้นนะคะ ชิ้นโปรดของเขาก็คือน่องเนาะพ่อเอ็มเนาะ
แอบแอบ
เดี๋ยวเราจะเอาไปแอบก่อน บอกว่าเหลือเท่านี้นะ
แอบแอบให้เนียนแอบให้เนียน
ไม่ใช่เขาเอาไปทิ้งนะพ่อเอ็ม
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
เฝ้าไว้ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเอาเลยไปนั่งไปนั่งทำทำอย่างนี้ป่ะอ๋ออิ่มจังทำอย่างนี้นะเอาเลยทำอย่างนี้นะอ๋ออิ่มจังเลย
เอาไปไปนั่งไป อิ่มจังเลย เออ
บอกว่าเราบอกน้องเหลือแค่นี้ให้น้องเข้าใจไหมบอกว่าเหลือแค่นี้ให้น้องนะอิ่มจังเลย
เฌอเบ็ท เชอ เชอเบ็ท เฌอเบ็ทคะ
เบนลูกกลับบ้านแล้ว
เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทกลับบ้านเร็วลูกป่ะ
กลับบ้านกลับบ้านแล้ว
ป้าทำดีๆทำดีๆทำดี
แล้วค่อยๆเอ
ๆเออไปเร็ว
อ เป็นน้ำลายหน่อย
เช็ดน้ำลายก่อนเช็ดน้ำลายก่อน
เป็นน้ำลายหน่อย น้องเฌอเบ็ทของเรานะครับไปกลับบ้านกันลูก
ไปกลับบ้านเร็ว อุ้มไหมอุ้มไหม
ไป
อุ้มไหม
กลับบ้านกัน
กลับบ้านเหรอ
ครับ
หน้าแดงเลย
โอ้ยหน้าแดงเลยอ่ะโอเคเอานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนั่งนั่งลืมตาก่อน
นั่งเรียนตาก่อนเร็ว
กินน้ำไหมกินน้ำไหม
กินบัตตี้ไหม
อ่ะกินน้ำมาพอพี่อมเลยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยพ่อพี่ออมเล็ตอิ่มน่าดูเลยอ่ะ
เออเอา
เอาปะจะได้สดชื่นจะได้สดชื่น
เอาดูก่อนจะได้ตื่น จะได้ตื่น
กินไหมกินไหม
เอาเร็ว เอาเร็วเอางั้นกลับบ้านเลยนะจะไงจะนอนต่อเหรอฮะนอนต่อไหม
เอาไงดี
ทำไมไปง่วงมาจากไหนเนี่ย
อ่ะเสด็จเหลือเท่านี้
เหลือเฌอเบ็ทแค่เนี้ย โอเคไหม
โอเค ขอบคุณค่ะ
อืม
ไปไปกลับบ้านดีกว่าอ๋อง่วงอะไรขนาดนี้ฮะ
กินไก่ก่อนไหมลูก
จะไป กินไก่ก่อนเร็ว
เอาไปเอาไก่มาให้น้องหน่อยเลย
กินไก่แป๊บนึงขยับ
กินก่อนไหมกินไก่แป๊บนึง
กินไก่นะอุ้ยอย่าถีบสิลูกอ่ะกิน
กินไหม นี่ดูพ่อแม่กินหมดละ อันนี้ของลูก อ่ะลูกอ่ะ กินไหมเนี่ย อุ้ยแต่มันมีกระดูกนะพ่อเอ็มน้องจะกินยังไงก่อน
กินได้หมดแหละน้องกินเก่งเอาเร็วเอายังไงนี้
น้องไม่กินน้องไม่กิน
อ่ะหนูกินน้ำก่อนนะดื่มน้ำก่อนจะได้ตื่นนะของโปรดเนี่ยนะก็ตี้เลยนี่อ่ะกินไก่กินไก่
กินน้ำก่อนนะ กินไก่ไหม
กินไก่
กินไก่ไหม
กินไก่ก่อนเหลือไว้ให้เนี่ย
เหลือไว้ให้น้อยหนึ่งเนี่ย แต่มันมีกระดูกด้วยนะลูก
กินได้ไหม กินได้เอาซ้อนอ่ะซ้อนอ่ะ
อ๋อเอ็
เออไปเอาซ้อนไปเอาซ้อนให้น้องหน่อย
ม อุ้ยซอสนี่ซอสซอส
นี่ซอสซอสก็เหลือหน่อยนึง
อุ้ยต้องกิน
กินได้เนาะ
ต้องก็กินนะดูดิ
อ๋อ
เอาเอาแรกโอ้ยดูดิน้องกินวิญญาณไก่อ่ะสงสารนะพ่อเอ็ม
น้อง
ได้แล้ว
น้อง
ด
พี่พี่เลือกพี่อุตส่าห์เหลือน่องให้นะ
ี
นี
นี่เอาไหมเอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหมเอาอุ้ยเอาด้วยอ่ะไม่โวยวายเลยอ่ะ
่ โอ้ไม่โวยวายเลยอ่ะ ดีอ่ะจับนี่กินเลยลูกจับแล้วจิ้มเลย
อ่ะจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย
จิ้มซอสนะซอสพริกซอส
หิวไหมเนี่ยหิวไหม
หิวสิหิวด้วยง่วงด้วยเนี่ย
น่าสงสารอ่ะ
แล้วเบ็ดก็ไม่โวยวายได้ไง
เออ เป็นเป็นไปได้ไงอ่ะ
เป็นเป็นว่านะไม่กินหมดนะไม่เหลือให้หนูกินเลย
เออใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่โวยวายเลยเก่งมากเลยลูกง่วงเหรอหนูตื่นเช้าเหรอเมื่อเช้าเนี้ยอาเชเบต
ตอนนี้ยังไม่ตื่นเลยเนี่ยเมา
ตอนนี้ตื่นยัง
มึนอยู่เลยเนี่ย
ตอนนี้ตื่นยัง ตื่นยัง
เอาเอาเข้าผิดด้านนะโอ้
โอ้
เอาเข้าข้างๆสิลูก
หิวหิวจริงนะเอาชิ้นโปรดมาให้เฌอเบ็ทเฌอเบ็ทชอบกินน่องไหมลูกหรือชอบกินปีก
ชอบ ชอบหมูน่องค่ะ
ชอบน่องเหรอโอ้ยน่ารักพี่ออมเล็ตกดแป๊บซี่ให้น้องหน่อยเดี๋ยวลูก
นี่ไงเดี๋ยวไปเหลือกินที่บ้านด้วย
อันนี้ของน้องเหรอ ฮะ
เดี๋ยวไปเหลือกินที่บ้านด้วย
เดี๋ยวอ้วนนะลูกเนี่ยดูดิ
กินเยอะไม่ดีลูกอ้วน
อ้วนทำไงอ่ะน้องเล็ตฮะฮะเดี๋อ้วนเหมือนแม่อุ๊พ่อเอ็มทำไงอ่ะ
หิ
ก็ลองใจน้องเฌอเบ็ทนะน่ารักเลย ไม่โวยวาย
ใช่ ไม่โวยวายน่ารักมาก
เป็นออมเล็ตอะ
เป็นออมเล็ตนี่ร้องไห้ไปแล้วนะ
ทำไมไม่เหลือให้ลูก
อ้าว
นะ
ขอบคุณค่ะ
น้องกินก่อนน้องกินก่อนนะ โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำลาย
อุ้ยน้ำลาย
หิวเหรอ
เฮ้ยวะ
หิวหิว
โอเคนะคะ แล้วก็ขอตัวให้น้องเฌอเบ็ทกินไก่ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่โอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง
บ๊ายบายเพื่อนๆด้วย
SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ
กินไก่ก่อนนะ
เฮ้ยดูปากดูปากดูปากดิดูปาก
เฮ้ยน้ำลายคาบน้ำลาย
ดูปากเลย
น่ารักอะ
ปากน่ารักมากเลยดิตื่นนะ
แก้มแดงเลยอ่ะ